สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เฮ็ดกับข้าวจ้า นี่จ้าสิเฮ็ดหมูอัน หมูปิ้งหมูเด้งจ้ะ ใส่ไปแล้วเด้อพี่น้องจักเด้งบ่เด้งแล้วแต่มันก็แซ่บอยู่ ใส่ไปแล้วสามเกลอหมักไว้แล้วจ้ะ แล้วก็น้ำมันอันงา แล้วก็ซอสหอย เกลือ แล้วก็อัน คนอร์หมู แล้วก็ใส่กะทินำจ้ะนี่ จะหมักเฮ็ดเป็นหมูปิ้งจ้ะ เป็นหมูเด้ง เอาเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันจ้า เดี๋ยวล่ะจ้ะซีอิ๊วขาว ซอสหอยพวกนี้ล่ะพี่น้อง แต่มีเศษมีพิเศษเนี่ยก็คือน้ำมันงาจ้ะ ยายใส่ไปนำ แล้วสิมาเบิ่ง ปั่นๆว่าเพิ่นสิติด ไหม้ไปจ้ะ เหนียวได้ที่แล้วจ้ะ ยายหมักแต่เช้าแล้วจ้ะ เสียบไป เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เพิ่นยาวขึ้นจ้ะ เฮ็ดกินเองจ้ะ บ่ได้ยาก อยากกินหยังก็ใส่ เหนียวติดคือกัน นี่จ้ะ เอาวางไว้ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า ทั้งหมดได้ เก้าไม้จ้ะหมูครึ่งกิโล เดี๋ยวยายก็จะเอาไปนาบ ให้เด็กน้อยกินจ้ะ เอาเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง ไม้น้อยไม้ใหญ่ก็เฮ็ดไปล่ะจ้ะแล้วแต่เรากินเองเนาะ มาจ้าพักเบรกจักคราวก่อนดื่มชากับขนม มามากินนำกันจ้า นี่จ้า ตั้งกระทะให้ร้อนจักหน่อยจ้ะ เอาเนยอันล่อเพิ่นจ้ะบ่ให้เพิ่นติดกระทะ นี่จ้า แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆจ้ะ ไฟปานกลาง ให้เพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆสุกไปเรื่อยๆเหลืองไปแถบๆเราค่อยอันนั่นจ้ะ เราค่อยพลิกเพิ่น ได้เก้าไม้ก็ใส่หมดพอดีจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสุกแล้วค่อยมาเบิ่งกันเด้อจ้ะเด้อ สุกจักแถบหนึ่งก่อนเดี๋ยวยายสิ อัน เฮ็ดให้เบิ่งเปิดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ เนี่ยจ้าผักที่เราเพาะ ก็ขึ้นแน่ละจ้ะ สองกระถางนี่จะเป็นมะระจ้ะ มะระใหญ่มะระอัน อันจีนบ่จักใดนี่ล่ะพี่น้อง ยายก็บ่รู้ดอกรู้แต่ว่าเพิ่นเป็นมะระใหญ่กว่ามะระขี้นกจ้ะตัวนี้จะเป็นแฟงจ้ะแต่ขึ้นอยู่กระถางเดียวอยู่ อันนี้จ้านี่ เป็นมะระขี้นกของยายสามกระถาง แล้วตัวนี้จะเป็นถั่วพูจ้ะสองกระถางเนี่ยจ้ะ อันน้อยๆนั่นก็ขึ้นแล้วจ้ะเป็นบักเขือเทศสีดาจ้ะ อันน้อยๆนี่จ้ะนี่ขึ้นแน่ว่าขึ้นแน่นี่ก็เป็นบักเขือจ้ะ บักพริกเขายังบ่ทันได้ขึ้นเด้พี่น้องบักพริกอันอันนี้ก็จะเป็นบักถั่วอัน ฝักยาวจ้ะอันนี้ขึ้นข้างเด้อจ้ะเด้อ อันบ่ขึ้นข้างยายจะเอาไปปลูกข้างนอกเลยจ้ะเป็นบักถั่วพุ่มอะเนาะ ทั้งนี้ก็สามกระถางเป็นบักอึจ้ะ บักอึฝรั่งกระถางหนึ่ง อัน แล้วก็บักอึไทยไว้กินยอดนำจ้ะ แต่บักอึยายก็ซื้อกินได้จ้ะตัวนี้จะเป็นอ่า มินิกัวเกจ้ะอันเพิ่นเป็นอีหยังอ่า บักแตงกวาน้อยๆจ้ะนี่สามกระถางอีกกระถางหนึ่งยังบ่ทันได้ขึ้นจ้ะ อันนี้ก็เป็นอันบักแตงกวาบ้านเฮาจ้ะนี่ เอาไว้ให้ลูกชายหลาเพิ่น ย่างไปสวนแล้วเพิ่นไปกินจ้ะ ไปเด็ดกินเล่น อันนี้บักพริกสามีเพาะจ้ะ สามีเพิ่นก็อยากเพาะปีนี้ อยู่มาสิบปีบ่เพาะจ้ะ ปีนี้อยากเพาะ จักเพิ่นเพาะอิหยังแหน่บ่อึดดอกจ้ะ บักพริกอืมไทยยายบ่ขึ้นก็บ่ใช่ปัญหาจ้ะ ยายซื้อกินได้เพราะว่ายายรู้ร้านแขกเพิ่นก็มีเดี๋ยวเพิ่นก็สิมีเป็นกลุ่มเป็นสีแดงแหน่เป็นสีเขียวแหน่จ้ะ แล้วก็กินได้ ตอนนี้ยายก็ลดความเผ็ดแหน่แล้วล่ะจ้ะ บ่ได้กินเผ็ดหลายปานใดเดี๋ยวนี้ อันนี้โตเฮ็ดยายเฮ็ดงานยายจ้ะ อยู่โซฟาอยู่ข้างๆอันเพาะนี่ล่ะจ้ะนี่ อยู่หม้องใกล้ๆเพาะอัน ผักเนี่ยจ้ะ เป็นเก้าอี้ยายนั่ง ชมวิวแล้วก็ อันจด อันเพื่อนๆจ้ะ จดชื่อเพื่อนๆเขามาติดตามเขามาเบิ่งยายยายก็ไปติดตามเพิ่น ตัวนี้ก็เข้าใหม่จ้ะ มีแว่นตาพร้อมเรียบร้อยจ้ะ โทรศัพท์ตัวนี้จะเป็นของลูกชายหล้า อันนี้ยายก็มีดอกกล้วยไม้อยู่ในโต๊ะอันนึงจ้ะ เพื่อความไอ้นั่น ให้เฮ็ดให้เฮาสดชื่นจ้ะ ดอกไม้กับธรรมชาติเฮ็ดให้สดชื่นขึ้นเด้อจ้ะเด้อ ซีเรียสอิหยังมันก็ผ่อนคลายได้จ้ะ นี่จ้า หมูเด้ง น้ำใส่กระทะแล้วพี่น้อง ตอนนี้ย่างไฟบ่ทันได้ได้เนาะ รสชาติแซ่บจ้ะอันนี้ เมนูนี้รอให้เด็กน้อยกินข้าวได้จ้ะ มักคลิปนี้ก็กดไลค์ให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ ถูกใจหลายก็กดแชร์ให้นำแหน่จ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้นำเด้อจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า